รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับพอสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ได้ที่อยู่ที่ทำงานที่ดีขึ้นนะครับ สุขสุดๆในเรื่องของความรักนะครับผม ก็เดือนนี้ก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะครับมาร่วมในการออกคำพยากรณ์นะครับ ตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการตรวจสอบดวงชะตานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ทาง ไลน์ at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ดีอยู่นะครับสำหรับการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ ดาวเนี่ยถือว่าขยับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกันมากๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากดาวพระราหูที่ยังเป็นองค์เกณฑ์อยู่นะครับ อย่างต่อเนื่องมานานเลยนะครับ ก็จนถึงมีนาคม ปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็ยังส่งผลดีอยู่ และตอนนี้ก็ยังมีดาวเกตเนี่ยมาร่วมกระตุ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีแนวโน้มไปในทิศทางที่เป็นบวกนะครับ ความเข้าอกเข้าใจความมีความรักความอะไรต่างๆเนี่ยความร่วมมือความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดีจริงๆ ตัวท่านเองก็จะมีพละกำลังนะครับ มีสติปัญญานะครับ เพราะว่า อย่างว่าละครับ คนเรานะครับ ดาวประจำตัวมาอยู่ที่ตนุรักษ์นะครับ มีความเป็นเกษตราธิบดีดังนั้นเนี่ยจะคิดจะอ่านจะทำอะไรจะขยับนะฮะแต่ละครั้งเนี่ยมันดูมี power จริงๆนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่ากำลังมานะฮะปัญญามีนะครับ โอกาสล่ะมาดูกันซิโอกาสเป็นอย่างไรบ้าง โอกาสผมว่าดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าซื้อหรือว่าจะเป็นการ เออไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือเป็นการซื้อนะฮะโอกาสที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเนี่ยมีสูงทีเดียวเพราะว่าดาวพฤหัสนะครับก็ยัง เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับในภพพันธุแล้วตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยจะดียาวไปจนถึงต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้าก็คือถึงแปดเมษายนนะครับดังนั้นเนี่ย เล็งอะไรไว้ดูอะไรไว้นะครับปรึกษาหารือกับคนที่เขามีความรู้ปรึกษาหารือกับคนที่เขามีประสบการณ์นะครับจะช่วยได้เยอะนะฮะก็เรียกว่าช่วยกันดูช่วยกันแลก็จะได้ ประโยชน์อย่างสูงสุดจากการที่จะเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับเพราะว่าในตำแหน่งที่ดาวเจ้าเรือนภพสหชะคือดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีแน่นอนย่อมได้รับการสนับสนุนนะครับจากนะฮะเพื่อนฝูงและสังคมแวดล้อมอย่างดีแต่ช่วงนี้เนี่ยมีดาวศุกร์นะฮะเข้ามาอยู่ร่วมด้วยศุกร์ที่ตำแหน่งนี้ก็ใช่ว่าจะเสียนะครับศุกร์ที่ตำแหน่งนี้มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคและตัวดาวศุกร์เองเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพความรักของท่านด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพวินาศด้วยดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่ส่งเสริมและก็อาจจะเป็นทำให้ติดขัดอยู่บ้างเพราะว่า ศุกร์กับเจ็ดเนี่ยมันก็อย่างว่าแหละครับมันก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับแต่ถ้าเรามองถึงในแง่ดีเนี่ยก็ให้ ดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะได้รับการช่วยเหลือรับคำแนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการสานสัมพันธ์กันยาวๆก็ไม่แนะนำนะครับยังไงเสียเนี่ยโอกาสดีในช่วงตรงนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆได้ที่อยู่ที่อาศัยดีความรักก็ดีมากๆครับ ครับก็ถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ทาโร่ใน ในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาส่วนไพ่แถวล่างก็จะแสดงถึงแนวโน้มหรือสถานการณ์ที่จะเป็นไป ไพ่แถวบนเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าได้ไพ่เด็กถ้วยขึ้นมาแสดงว่าตัวท่านเองก็คงจะได้มีโอกาสที่จะริเริ่มทำสิ่งใหม่และสิ่งใหม่ที่ท่านริเริ่มทำเนี่ยจะนำมาซึ่งความพึงพอใจให้แก่ตัวท่านเพราะได้ไพ่ถ้วยนะครับจริงอยู่ครับมันอาจจะเป็นจุดแรกจุดเริ่มแล้วครับยังไม่บอกยังอาจจะบอกได้ไม่ไม่เต็มที่ว่าเอ๊ะมันจะถึงที่สุดแล้วมันจะเป็นอย่างไรแต่ไพ่ใบถัดมาเนี่ย ดูแล้วน่าสนใจนะครับน่าสนใจเพราะว่าเป็นไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญเนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่ท่านริเริ่มอะไรก็ตามที่ท่านได้เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะดีการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะต้องได้เอ่อที่อยู่ที่อาศัยใหม่นะครับหรือที่ทำงานใหม่เนี่ยผมมองว่าแนวทางเป็นไปในทิศทางที่ดีตัวท่านเองจะมีความพึงพอใจราวกับอยู่ในสวนสวรรค์กันเลยทีเดียวนะครับดูจากภาพนะครับและทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า นอกจากท่านจะได้ไพ่เก้าเหรียญในตอนบนแล้วนะของสถานการณ์ที่ผ่านมาในตอนล่างท่านก็ยังได้ไพ่เก้าเหรียญอีกด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดในอันดับต่อไปแต่ไม่ว่าท่านจะมีความสุขความสบายใจยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ยังมีความหดหู่มีความกังวลอยู่บ้างในสิ่งที่เป็นอยู่ลึกๆนะครับเพราะว่ามันจะมีไพ่ The Moon ผุดขึ้นมานะฮะดังนั้นเนี่ยต้องค่อยๆดูแลจัดการกับความรู้สึกตัวเองสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความหดหู่หรือความกังวลอะไรพวกนี้มันมีติดตัวท่านอยู่ตลอดเลยครับเพราะว่าตนุอรินะครับดาวมันเป็นดาวเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยจะให้มันใสปิ้งไม่มีปัญหาอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เอาเป็นว่า นะฮะก็ ภาพรวมของสถานการณ์ดีในจิตใจก็ค่อยๆจัดการนะครับส่วนเรื่องงานนั้นน่ะไพ่ตอนจบของสถานการณ์ที่ผ่านมาได้ไพ่แปดเหรียญด้วยดังนั้นเนี่ยท่านก็จะได้ทำงานในสถานที่ที่ท่านชื่นชอบแล้วก็ทำงานในสิ่งที่ท่านเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็ถนัดคือเรียกว่าเพลิดเพลินกับการทำงานกันเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยพอมาถึงแนวโน้มของสถานการณ์ที่เป็นไปการได้ไพ่สี่ดาบเนี่ยไม่ไม่ใช่ตายนะ <laughs> ไม่เห็นนอนแล้วก็ตายแล้วไม่ใช่ตายฮะเรียกได้ว่ามันทำให้ท่านได้อยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าได้หยุดนิ่งเพื่อที่จะทบทวนสิ่งต่างๆทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาก็โอเคแน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็มีเวลาในการที่จะคิดมีเวลาที่จะทบทวนนะครับทีนี้เนี่ย การที่มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยก็เรื่องราวต่างๆที่เคยทำมาแนวทางต่างๆที่เคยยึดถือเป็นหลักปฏิบัติไว้อะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังไม่คงคงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะคงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่ากว่าจะเดินมาถึงวันนี้ได้มันไม่ใช่นับก้าวแรกนะมันเรียกว่ามันผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาขั้นหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นก็ให้ยึดเป็นแนวทางยึดเป็นหลักในการปฏิบัติเอาไว้นะครับก็เมื่อได้แนวทางได้หลักการปฏิบัติทบทวนไปเรื่อยแล้วเนี่ยสุดท้ายยังได้ไพ่เก้าเหรียญอีกนะครับท่านก็จะยังมีความสุขไปในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมีความพึงพอใจไปในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่แหมนี่ไพ่มันเชื่อมกันเลยนะฮะจะสังเกตนะฮะไพ่บนไพ่ล่างเนี่ยยังมีความติดกับไพ่เดอะมูนอยู่นะ <laughs> จะเรียกว่ายังไงก็สุขแล้วก็ยังแอบกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาหน้านะฮะลองตัดความกังวลหรือลดความกังวลลงบ้างนะครับไม่ต้องไปแอบกังวลนะฮะ เพราะว่าอะไรต่างๆที่ท่านกำลังทำเนี่ยนะฮะมันเป็นเจ็ดเหรียญเลยทีเดียวในตอนท้ายเป็นตัวสรุปก็คือมันกำลังจะเจริญเติบโตและงอกงามครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่กันนะครับก็มีไพ่สามกองนะครับท่านเลือกหนึ่งกองหรือจะเลือกสองกองก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะแต่อย่าเลือกสามก็แล้วกันนะเพราะไม่งั้นมันไม่ใช่การเสี่ยงทายนะครับเพราะผมก็จะเป็นตัวแทนในการเปิดให้นะครับก็ เอามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือนะครับท่านได้ไพ่เด็กดาบนะครับก็คิดว่าท่านคงจะต้องมีความสัมพันธ์อะไรกับคนที่เรียกได้ว่าอืมดูเหมือนจะแบบว่าบุ่มบามหุมหามกันอยู่ทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เขาไม่มีสติปัญญานะครับเขามีสติปัญญานะฮะแต่เพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันอาจจะดูสุ่มเสี่ยงการใช้ชีวิตของเขาอาจจะดูแปลกแยกไปจากปกติอยู่สักหน่อยนะครับตัวท่านก็จะได้ไปเจอกับคนคนนี้แหละนะฮะคนที่จะนำเรื่องใหม่ๆมาสู่ชีวิตท่านนะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าจะจะนำอะไรหลายๆอย่างที่แปลกนะเข้ามาสู่ชีวิตของท่านเลยทีเดียวส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือนะครับท่านได้ไพ่ Judgment นะครับไพ่ Judgment เนี่ยก็ท่านก็จะได้มีโอกาสนะพบเจอนะฮะกับผู้ที่เคยมีส่วนร่วมกับท่านในอดีตชาติกันมาเลยทีเดียวนะครับก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงกันเลยทีเดียวนะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงการได้พบกับคนคนนี้นะฮะพบกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปมากทีเดียวนะครับ นะฮะก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปได้ในหลายทิศทางอันนี้ก็แล้วแต่ปุพกรรมของแต่ละคนดังนั้นความเปลี่ยนแปลงมาถึงแน่นอนแต่ถ้าจะให้ดูดาวโดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าจะ ดีนะฮะไปในทิศทางที่ดีส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะฮะท่านได้ไพ่เด็กถ้วยนี่จะสังเกตว่าไม่ได้ไพ่เด็กถ้วยอีกแล้วนะครับเด็กถ้วยนี่ก็คือไพ่เริ่มต้นของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดังนั้นเนี่ย ก็ชัดเจนครับมีการตอกย้ำว่าสิ่งที่ท่านเริ่มต้นสิ่งที่ท่านจะได้ทำจะนำความพึงพอใจมาสู่ท่านนะครับ ขอให้เดินหน้านะฮะต่อไปในทิศทางที่ท่านได้เลือกนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะฮะได้สมหวังกับเรื่องราวที่ท่านตั้งใจไว้ โปรดเมตตากดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับผม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปด้วยนะครับ รหัสดาว เจ็ดแปด สวัสดีครับ